เอาทีนี้อีกหนึ่งเรื่องค่ะ ตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เตรียมที่จะจัดงานและและน้องริบบิ้นค่ะ
อืม
วันนี้เลยคุณผู้ชมค่ะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ติดตามรับชมการถ่ายทอดสด การแถลงข่าวค่ะ ประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาว ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จังหวัดสุราษฎร์ธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในวันนี้ค่ะจะมีการจัดงานแถลงข่าวกันนะคะที่หน้าวัดกลางเก้าอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี เริ่มตั้งแต่ ห้าโมงเย็นนะคะประมาณ
อืม
หนึ่งชั่วโมงและห้าโมงจนถึง
ค่ะ
หกโมงประมาณนั้นค่ะ และก็ทาง NBT เรามีการถ่ายทอดสดให้ได้แลกกันถ้าว่าใครไม่ได้ไปที่งานก็ไม่พลือนะ
อืม ค่ะ
เปิดช่อง สิบเอ็ด ได้เลยค่ะ เพราะว่าในครั้งนี้เรามีการถ่ายทอดสดให้ได้รับชมนะคะผ่านทางทีวีของ NBT ทุกภูมิภาคทั้งสี่ภูมิภาคทั่วประเทศเลยนะคะการติดตามแลกกันได้กดช่อง
อ่า
สิบเอ็ด ก็ได้ หรือว่าจะแลทาง Facebook Live ของเรา NBT South ก็ได้นะคะ
อืม
อ่ะมารวมกันได้หน้างานแถลงข่าวประเพณีสำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวนั่นเองค่ะ
ค่ะ